สวัสดีค่ะ วันนี้ Raat ผักหลังห้องนะคะ รัฐก็จะจะมาแชร์ประสบการณ์ เวลาเราติดเชื้อ โควิดแล้วเราจะต้องรักษาแบบไหนนะคะ อันนี้จะเป็นการรักษาแบบ hospitel คือโรงพยาบาลดีลกับโรงแรม แล้วเราก็มารักษาที่โรงพยาบาลนะคะ ก็จะพา มาดูวิธีการรักษาว่าเราทานยาอะไรบ้าง แล้วก็อยู่แบบไหนนะคะ ซึ่งก็ ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามาทั้งทาง inbox ทาง message ทาง call ไลน์นะคะ ขอบคุณ ครอบครัวพ่อแม่ญาติพี่น้องนะคะ แล้วก็ขอบคุณ พี่เบิ้มที่ดูแลเราอย่างดีนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งเข้ามานะคะ ก็ตอนนี้เราก็ ทานยาครบหกโดสเรียบร้อยแล้วเนาะ แล้วก็เดี๋ยวรอ ดูอาการอีกเจ็ดวันนะคะ แล้วก็ค่อยได้ออก แล้วค่อยไปกักตัวที่อพาร์ตเมนต์นะคะ ก็ก่อนรับชมคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้รัฐด้วยนะคะ ก็ขอส่งกำลังใจให้ทุกคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ก็ไปรับชมคลิปกันได้เลยนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้ Raat ผักหลังห้องชวนกันปลูกนะคะ วันนี้รัฐก็จะขอเก็บทำคลิปบรรยากาศของ hospitel ที่ใช้กักตัว สิบสี่ วันเนาะ ก็จะเป็นโรงแรมที่ดีลกับโรงพยาบาลนะคะ ซึ่งก็จะ อยู่แถวรัชดาภิเษกนะคะ ก็ วันนี้ก็จะเป็นวันแรกที่เราเข้ามากักตัวเนาะ ก็นี้ก็จะเป็นบรรยากาศภายในห้องของโรงแรมนะคะ ก็โรงแรมก็ค่อนข้างที่จะดีนะคะ ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะไปดูว่า เขาจะเตรียมอะไรให้เราบ้างเนาะ hospitel นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอุปกรณ์ที่ทางโรงพยาบาลแล้วก็โรงแรมจัดเตรียมไว้ให้นะคะ ห้องพักก็จะเป็นเตียงคู่นะคะ เนี่ยค่ะ ก็บรรยากาศ hospitel นะคะ อันนี้จะอยู่ชั้นที่ สิบสี่ นะคะ ซึ่งก็จะมี ที่กินข้าวเนาะ แล้วก็ มี นะคะ กาน้ำร้อน แล้วก็ที่ล้างจานให้เราเรียบร้อยนะคะ ก็ บรรยากาศห้องก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็สะอาดสะอ้านนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ เป็น hospitel ที่ดีลกับทางโรงพยาบาลเนาะ ก็ รัฐก็ขอเก็บ ทำคลิป ไว้ให้เพื่อนๆได้รับความรู้กันนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ น้ำก็จะมีให้คน หนึ่งจุดห้า ลิตรนะคะ คนละ สิบสอง ขวดนะคะ ช้อนจานมีให้เนาะ แล้วก็จะมีมื้ออาหารเช้า เที่ยงเย็นนะคะ ก็บรรยากาศภายในห้องนะคะ เป็นวันแรกที่เราเข้ามากักตัวเนาะ เราก็ค่อนข้างที่จะตื่นเต้นนะคะ ก็ขอบคุณกำลังใจทุกๆท่านที่ส่งมาให้ทั้งทาง ไลน์ ทาง inbox นะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณพี่ที่พักอยู่ด้วยกันเนาะ ก็ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ที่ส่งกำลังใจ ก็เป็นบรรยากาศวันแรกนะคะ ก็เราก็จะเตรียมพวกมะนาวพวกอะไรมาเยอะแยะเลยนะคะ ก็เดี๋ยวค่อยอัปเดตวันต่อๆไปนะคะ อันนี้จะเป็นกับข้าวมื้อแรกก็คือมื้อเย็นเนาะที่เราได้รับนะคะ ก็จะมีฝรั่งนะคะ แล้วก็มีข้าวผัด เอ้ย ผัดหมู แล้วก็มีไข่สองฟองให้เรานะคะ เนี่ยค่ะ เวลาอาหารเย็นจะ ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะคะ เดี๋ยวขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ บรรยากาศที่เรากักตัวเช้าวันแรกนะคะ ตื่นเช้ามาวันที่หนึ่งเนาะที่เรากักตัวอยู่ สิบสี่ วันนะคะ ที่ hospitel แถวรัชดาภิเษกนะคะ ก็เอาบรรยากาศมาให้เพื่อนๆได้รับชมเนาะ เราก็ขอให้เพื่อนๆก้าวผ่านในวิกฤตนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ทุกกำลังใจขอบคุณมากๆค่ะ เราจะสู้ๆไปด้วยกันนะคะ อาหารเช้าเราก็มาแล้วนะคะ อาหารเช้าจะเริ่ม แปดโมงถึงเก้าโมงนะคะ เดี๋ยววันนี้คุณหมอก็จะโทรมาเช็คอาการ แล้วก็ไปเอ็กซเรย์กันอีกทีหนึ่งนะคะ อาหารเช้าของมื้อแรกที่เราตื่นเช้าขึ้นมานะคะ ก็จะมีข้าวผัดแล้วก็แก้วมังกรนะคะ ก็ขอตัวกินข้าวแล้วกินยาเนาะ เดี๋ยวก็รอหมอมาโทรมาเช็คอาการอีกทีหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกกำลังใจมากๆนะคะ วันแรกที่เราเข้ามา hospitel นะคะ ก็หลังจากที่เรานอนหนึ่งคืน วันแรกคุณหมอก็จะให้เอ็กซเรย์ปอดนะคะ แล้วก็ตอนช่วงบ่ายคุณหมอก็จะโทรมาถามอาการเพื่อจะจ่ายยา ว่าเรามีอาการแบบไหนบ้าง เราก็จะบอกคุณหมอไปนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นเช้าของวันที่สองนะคะ เราก็ได้รับยา วันแรกก็คือ เราก็จะได้รับยานี้นะคะ ก็กินครั้งละ เก้า เม็ด เช้าและเย็นนะคะ ก็พาวิ ฟาวิพิลาเวียนะคะ สองร้อย มิลลิกรัมต่อแคปซูลนะคะ เราจะกินวันแรกนะคะ แล้ววันที่ต่อมาก็จะเป็นยาวันที่สอง ซึ่งคุณหมอก็จะให้กินไปถึง ห้า วัน ก็คือกินครั้งละ สี่ เม็ดนะคะ เช้าเย็นเหมือนเดิมนะคะ ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ก็เราก็จะผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกัน ส่งแรงให้คนไทยผ่านวิกฤตจุดนี้ไปได้ด้วยกันนะคะ ก็ขอกินข้าวกินยานะคะ เมื่อวานผลเอ็กซเรย์ของเราก็จะออกแล้วนะคะ คุณหมอก็จะแจ้งว่าเชื้อไม่ลงปอดเนาะ วันนี้เราจะกินยาวันที่สองก็จะเป็นครั้งละสี่เม็ดนะคะ เช้ากับเย็นนะคะ ก็กินไปอีกห้าวันนะคะ ตอนนี้ก็จะกินยาเช้าของวันที่สองนะคะ ก็ขอตัวกินยาก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะพามากินยาของวันเช้าวันที่สามที่เรากินยานะคะ ก็จะเป็นยาเช้าเนาะ ก็จะกินสี่เม็ดนะคะ ฟาวินะคะ เราก็จะกินกันสี่เม็ด แล้วก็ก็จะพามาดูอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของเราวันนี้ ก็นี่ค่ะ ก็อาหารเช้านะคะ ก็รัฐก็ขอตัวกินข้าวก่อนนะคะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจมากๆนะคะ ก็กินยาได้สามวันแล้วเนาะ เราก็จะกินไปยาสี่เม็ด วันละสี่เม็ด เช้าเย็นเราก็จะกินประมาณอีกห้าวันนะคะ ก็รักษาตัวอยู่ที่ hospitel นะคะ แถวรัชดาภิเษก ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจที่ส่งมาให้นะคะ วันนี้เราจะกินข้าว แล้วก็กินยาวันที่สี่นะคะ เช้าสี่เม็ด เย็นสี่เม็ดเนาะ ก็อาหารเช้าก็จะประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีผลไม้หนึ่งอย่างนะคะ ทุกมื้อนะคะ เช้าเที่ยงเย็น กับข้าวก็จะสลับกันไปนะคะ วันนี้ก็จะมีน้ำเต้าหู้นะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวรัฐขอตัวกินข้าวแล้วก็ทานยานะคะ สู้ๆกันนะคะ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็จะมากินยาวันที่ห้าแล้วนะคะ ซึ่งยาเราก็เพิ่งผลิตเสร็จวันที่สองเดือนแปดสองหนึ่งนะคะ ก็ยาก็จะมีหมดอายุวันที่หนึ่งเดือนแปดสองสามนะคะ ก็ยาเพิ่งผลิตเสร็จเนาะใหม่ๆ ก็จะเป็นเช้าวันที่ห้าที่เราทานยาฟาวินะคะ ก็เป็นกำลังใจให้ทุกๆคนก้าวผ่านวิกฤตนี้ไปด้วยกันนะคะ ก็เราก็จะขอทานข้าวนะคะ นี่เลยนะคะ อาหารเช้าของเรานะคะ มีไข่ตุ๋นผัดหมูนะคะ แล้วก็ข้าวสวย ก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ที่ส่งเข้ามา ก็เราก็จะก้าวไปด้วยกันนะคะ ก็บ๊ายบาย ขอกินยาและกินข้าวนะคะ
อันนี้จะเป็นอาหารเช้าที่หลังจากเราได้รับยาครบหกโดสแล้วนะคะ ก็วันนี้เราก็ไม่ต้องทานยาแล้วนะคะ แต่เราก็ยังอยู่ที่นี่อีกเจ็ดวันนะคะ ก็เราก็จะทานวิตามินซีไปต่อเรื่อยๆเนาะ เพราะเราถามคุณหมอก็ทานได้นะคะ แต่เราก็หยุดยาฟาวิพิลาเวียแล้วนะคะ เพราะเราทานครบหกโดสเนาะ ก็อาหารเช้าก็จะมีปลาดอลลี่นะคะ ผัดผัก แล้วก็ข้าวหอมมะลินะคะ แล้วก็มีแก้วมังกรนะคะ ก็วันนี้เป็นวันแรกที่เราไม่ได้ทานยาเนาะ ก็ไว้ค่อยมาอัปเดตให้เพื่อนๆอีกทีนึงนะคะ เราก็จะกักตัวอยู่ที่นี่อีกเจ็ดวันเนาะ ก็ขอบคุณทุกๆกำลังใจนะคะ